สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยู่กันในเกมสล็อตโรม่านะครับซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจ้งในส่วนของช่วงเวลาที่เกมสล็อตโรม่านะครับแตกดีที่สุดนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็อัดในส่วนของวิดีโอนะครับเป็นช่วงเวลาเกือบ1 ทุ่มนะครับในส่วนของช่วงเวลาที่แตกดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รับชมและไม่แนะนำให้ใครมาเล่นตามผมนะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าในคลิปนี้จะแตกหรือไม่แตกนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมจะหมุนแบบ 100 ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับ ในส่วนของช่วงเวลาที่แตกดีนะครับ ในส่วนของเกมสล็อตนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่วงเวลาตี 3ถึง6โมงเช้านะครับ ในส่วนของช่วงเวลานี้นะครับ ผมได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับ มันแตกดีมากนะครับ เพราะต่างเว็บนะครับ แจกในส่วนของทุกชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าเว็บไหนนะครับ จะมีในส่วนของโควต้านะครับ แจกให้ทุกชั่วโมงเลยนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ ว่าใครจะแตกในส่วนของช่วงเวลาไหน แต่ช่วงเวลาที่3ถึง6โมงเช้าที่ผมว่ามันแตกดีนะครับ ในส่วนของตรงนี้มันก็เป็นเพราะว่าในส่วนของช่วงที่3ถึง6โมงเช้านะครับ คนจะเล่นน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็100หมุนนะครับ จะแตกหรือจะเสียนะครับ วันนี้เขามีทุนเยอะ โอ้โห ดอกนี้น่าเสียดาย นี่ก็อยู่กันในเว็บ UBET 89 นะครับ ไม่ได้ free spin นะครับ 100 หมุนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเข้าในส่วนของโบนัสกี่ครั้งนะครับ จะเข้าโบนัสหรือไม่นะครับ 100 ครั้ง อาวุธไม่ลงนะครับ โอ้โห ดาบอยู่สวยอยู่ ดาบ อีก80หมุนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าในส่วนของโลมาวันนี้นะครับ ช่วงเวลา1ทุ่มจะแตกหรือไม่แตกนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ วันนี้ถือว่าได้อยู่นะครับ 77 หมุนสุดท้ายนะครับ พอมาลองดูว่า 100 หมุนจะเข้าโบนัสหรือไม่นะครับ พอบะโอ้โห ดอกนี้ 1,200 ได้มา 1,200 นะครับ ในส่วนของสูตรนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยได้ผลนะครับ มันอยู่ที่ช่วงเวลามากกว่านะครับ ว่าเวลาไหนจะแตกเยอะแตกน้อยนะครับ แต่ในส่วนของโควต้าที่ผมสังเกตมานะครับ จะเป็นในส่วนของช่วงเวลาตี 3ถึง6โมงเช้านะครับ คนจะเล่นน้อยและโควต้ามันเยอะนะครับ ก็ผมแตกในส่วนของช่วงที่3ถึง6โมงเช้านะครับ ก็แตกเยอะพอสมควรเลยนะครับ หลายครั้งมากที่แตกนะครับ เกือบทุกวันก็ว่าได้นะครับ เจอกันไปลงช่อง2นะครับ 750 จัดไป โบนัสก็ยังไม่เข้านะครับ โอ้โห ได้เจอกันองุ่นมาไม่ลงนะครับ ไปลงช่อง2นะครับ 68 หมุนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวในส่วนของเครดิตตรงนี้นะครับ ถ้าผมยอดครบ 1 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะคิดด้วยนะครับ และจะตอนให้ดูเลยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ฝากกดติดตามโอ้โห มงกุฎนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ดาบลงไม่ยอมลงช่องหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าทุนเยอะพอสมควรเลย ก็มาลองดูนะครับว่าจะเข้าโบนัสหรือไม่นะครับ ได้โลอยู่สวยอยู่ ต่อครับ โอ้โหดาบของเรานะครับน่าเสียดายน่าจะมาช่องหนึ่งนะครับ โอ้โหดอกนี้นะครับวาย4ตัวติดเลยนะครับรอบนี้แต่มันได้แค่2ตัวนะครับโอ้โหโคตรเสียดาย ถือว่าลายสวยอยู่นะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับ ก็ถือว่าลายสวยพอสมควรนะครับช่วงเวลานี้นะครับ โอ้โหดอกนี้ โอ้โหจัดไป ได้1,300นะครับ โอ้โหมาได้เจอกันอยู่ ได้ดาบต่อสวย46หมุนสุดท้ายนะครับใน100หมุนนะครับก็โบนัสยังไม่โอ้โหดอกนี้นะครับวายเยอะมาก วายลงเยอะมากนะครับ โอ้โหแต่ไม่เข้านะครับ อยากได้วายแบบ5แถวเลยนะครับ โอ้โห ลายสวยมากนะครับถือว่าลายสวยอยู่ ดูมันตาม38หมุนสุดท้าย โอ้โห โอ้โหหน่วงนะครับ ถ้าหน่วงแบบนี้นะครับควรที่จะ เปลี่ยนในส่วนของเทอร์โบนะครับอันนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับก็เลย100หมุนยาวๆไปเลยนะครับ ถ้ามันหน่วงนะครับแนะนำว่าควรเปลี่ยนในส่วนของปิดเปิดปิดเปิดในส่วนของเทอร์โบนะครับ โอ้โห โอ้โหโล่นะครับสวยเลย800นะครับองุ่นต่อสวย ได้เจอกันอยู่สวยอยู่เก้า free spin นะครับเก้า free spin 4ฟรีนะครับโอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะครับรายวันนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อ free spin 4หมุนโบนัสไม่เข้านะครับ100หมุนโบนัสไม่เข้าสักหมุนนะครับ ดูมา2หมุนสุดท้ายนะครับอยู่ที่1,200ยอด โอ้โห สิงโตลง5ตัวนะครับ5หัวเลยนะครับ โอ้โห ได้1,400จัดไปครับอีก25หมุนสุดท้ายขอโบนัสหนัก อยากได้โบนัสสักเกมนะครับ โบนัสเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับส่วนมากคนที่ได้นะครับจะได้กับโบนัสมากกว่านะครับ โอ้โห โลมะโลไม่ลงนะครับ ก็ถือว่าลายสวยพอสมควรนะครับ ดู ถือว่าลายสวยอยู่นะครับ มาโลโอ้โหได้ดาบโลจ้องสองมาไม่ลงนะครับไปลงช่องสามนะครับ ยาวไปยาวไป โบนัสก็ไม่เข้า มาเจอกันช่องสาม สิงโตมาขวางนะครับ โอ้โห ดาบได้อยู่มาโลมาช่องสามมาโอ้โหนักรบลงนะครับ ยาวๆไปครับ โอ้โห เงียบคลิปเลยนะครับ ได้เจอกันสวย6หมุนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวน่าจะต่ออีก 10-20 หมุนนะครับเพื่อจะเข้าโบนัสนะครับ อาจจะเข้าโบนัสท้ายเกมนะครับ ในส่วนของโรม่าผมไม่ค่อยหวังนะครับผมจะไปหวังในส่วนของเกมสล็อต PG มากกว่านะครับเพราะมันในส่วนของ PG ถ้าแตกนะครับแตกทีละแสนเลยนะครับ แต่โรม่าแตก 2-3 พันนะครับ ผมไม่ค่อยหวังนะครับมาอีก30หมุน โอ้โหเยี่ยมคลิปเลย ก็ในส่วนของการเล่น ในส่วนของการเล่นก็ควรปรับในส่วนของการปิดเปิดในส่วนของเทอร์โบนะครับแต่ที่ผมสังเกตนะครับทาง โรม่านะครับมันจะล็อกในส่วนของทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ความคิดของผมนะครับมันจะล็อกในส่วนของตัวที่ลงนะครับ โอ้โหไม่เข้าโบนัสสักดอกเลยนะครับ ดูมัน โอ้โห โบนัสก็ไม่เข้านะครับ130หมุน กว่าจะเข้าแต่ละเกมนะครับโบนัสโอ้โหรอกันเหงือกแอ้งนะครับ ดอกนี้ ได้วนทออยู่สวยสวยไหลไปไหลไปไม่รู้จะไปตัวไหนนะครับ15หมุนสุดท้ายนะครับ มาเจอกันสวยมันต้องแบบนี้นะครับ12หมุนสุดท้ายนะครับโบนัสก็ยังไม่เข้านะครับ โอ้โหน่าเสียดายสิงโตนะครับ โอ้โหอะไรจะ ดูสิงโตนะครับ โอ้โหไม่ไป5แต่ไว้จบนะครับ มาโล่โอ้โหดาบลงช่อง3ไม่ลงโล่นะครับ องุ่นได้อยู่โล่มาช่อง3มาได้วายนะครับ ได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่ เข้า free spin อีกแล้วนะครับมา free spin 5หมุนไปองุ่นมาองุ่นสวย10หมุนนะครับ free spin มาโอ้โหเข้า free spin 10หมุนนะครับจัดไปครับ ยาวๆนะครับ มาโล่มาไม่มานะครับ โอ้โห8หมุนเหลือ8หมุนสุดท้ายนะครับ free spin เหลืออีก5หมุน มาโล่มาไม่ลงนะครับ โอ้โหโล่นะครับ น่าจะต้องยอมแพ้นะครับกับโรม่าวันนี้นะครับโอ้โหเล่นไปเล่นมาเสมอตุนนะครับ3หมุนสุดท้ายน่าจะไม่แตกแล้วนะครับ โบนัสก็น่าจะไม่เข้านะครับ น่าจะอาจจะ200หมุนนะครับอาจจะเข้านะครับแต่ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมจัดหนักในส่วนของเกมไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ มาจัดแบบหนักๆแบบเต็มๆให้รับชมนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ